สวัสดีครับผม ครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับ ผมอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสถาบันตักศิลาโหราของเราและมูลนิธิตักศิลานะครับ มูลนิธิตักศิลาของเรามีท่านอาจารย์ยานะครับ เป็นผู้อำนวยการประจำสถาบันของเรานะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถาบันด้วยนะครับนะครับคราวนี้เป็นสถาบันของเราเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับด้านการพยากรณ์นะครับอาทิเช่นเลขเจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์ไทยนะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ หลบลงพระลักษณ์หน้าธงหน้าทองเกี่ยวกับงานฮวงจุ้ยโงเห้งงานพิธีกรรม งานปั้นเศียร มีออกมาก็คืองานทำใบสงใบสีอีกหลากหลายอาจารย์หลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงนะให้ท่านได้เลือกและท่านได้อยากจะสนใจนะครับ มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โทรติดต่อมาจองหรือมาสอบถามก่อนว่าช่วงนี้ มีศาสตร์อะไรที่เปิดคอร์สบ้างนะครับผม มาเข้าเรื่องนะครับในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวโดยใช้ศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานผสมผสานกับการจับยามสามตานะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวราหูนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ มาตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ เลข6นะครับ จับ4ดวงดาวแบบนี้นะครับ จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวครับ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่ม มีการวางตัวเลขแบบนี้ แล้วในไลน์กลุ่มจะมีการจับคู่ให้ท่านได้เลือกเลย ให้ท่านได้เรียบร้อยเลย โดยไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมาย และแถมยังมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินนะครับ วางแบบนี้ทุกๆวัน แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มี2ช่องทางเช่นเคยนะครับ อันนี้คือไลน์ส่วนตัวผมนะครับ 0636297451 อีกช่องทางหนึ่งก็คือมีเบอร์โทรใต้คลิปนี้ แล้วก็ลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม ท่านใดที่อยากจะจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเงินข้ามคาบมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ ว่าผมพูดจริงทำจริงหรือเปล่านะครับผม วันนี้ท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักศิลาของเราช่วยกันกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นขวัญกำลังใจต่อสถาบันต่อ คณะแอดมินและ อาจารย์ทุกท่านที่ประจำสถาบันด้วยครับผม วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม